สวัสดีครับ ก็พอดีมีเพื่อนๆในกลุ่มเรานะครับ ถามมาว่าในกรณีเป็นที่เราจะ Export นะครับในส่วนของตัว template นะครับหรือว่าทั้งเพจเลยเนาะที่เราได้ทำไว้แล้วนะครับของ Elementor นะครับจะทำยังไงเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมมาทำให้ดูนะครับ ก็อันนี้เป็นสร้างโพสต์ไปก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ให้ทำการติดตั้งตัว Elementor ให้เรียบร้อยนะครับ ใครใช้ Pro ก็ได้ ใครไม่ใช้ Pro ก็ได้นะครับทำได้เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นตัวฟรีนะ ก็ Edit with Elementor ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะทำการโหลดหน้าของส่วน Elementor ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทำการ Import เข้าไปเนาะ Import Export ให้ดูนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงเนาะ โอเค ไปที่ Setting นะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือก Page Layout นะครับ เป็น Full Width นะครับ อันนี้จะได้เห็นเป็นกว้างๆนะ จะได้ ดูได้นะครับตอนนี้ก็คือปกติเราจะใช้ Astra กันนะครับ ก็จะมีธีมประมาณนี้อยู่นะครับ นี่ก็เลือกอันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด Import นะครับ น่าจะเป็นบั๊กอยู่นะครับ ขึ้นมาซ้ำ3อันแบบนี้ <laughs> ก็กด Import เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็คอยสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะทำการ Import มาให้เราเนาะ แล้วก็เราก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลย อันนี้คือ Import เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าเว็บเราก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่นะครับ ในกรณีนะครับที่เราต้องการแค่ส่วนนี้ส่วนเดียวนะครับ ที่จะเอาไปใช้งานเนาะ สมมุติว่าผมเปลี่ยนหน่อยนะ OKD อุ้ย okd.com ตอนนี้ Facebook Post okd.com ไม่ได้ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ สงสัยแชร์เยอะไปหน่อย ก็อันนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการแค่ในส่วนของตัว section นี้นะครับเขาจะแบ่งเป็น section เนาะ เนี่ยแบบนี้นะครับ section นี้นะ เราก็สามารถ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ save as template ได้เลยเนาะ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ หรือว่าจะมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ save as template ไปเนาะ เราก็พิมพ์ว่า section นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กด save ไปนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เมื่อกี้ผมลองทำดูนะครับdelete นะ จะได้อธิบายถูกนะ อันนี้ลบไปก่อนเนาะ ก็คือในส่วนของ section ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เราสามารถ preview ได้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราต้องการแบบว่าทั้งเพจเลยนะ แบบว่าทำเพจนี้มาได้แล้วอยากให้ส่งให้คนอื่นใช้นะครับ เป็นแบบนี้ทั้งเพจเลยนะ ก็มีวิธีการก็คือไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ save as template นะครับ เขาจะดึงไปทั้งหน้าเลยนะ ก็ all page นะครับ แบบนี้นะครับ กด save ไปนะครับ เรียบร้อยเนาะ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราลองปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ลองลบไปดูเนาะ แล้วก็มาดูนะครับว่าในกรณีที่เรา import หรือว่าเราดึงเข้ามาใช้งานนะครับ มันจะเป็นยังไงเนาะ โอเค สมมุตินะครับ อันนี้ เซฟไปแล้วเนาะ ทั้งส่วนของ section แล้วก็ในส่วนของตัวทั้งเพจนะครับ แต่ว่าในกรณีถ้าเราอยากจะ Export ไปให้เพื่อนใช้นะครับ ก็มีวิธีการดังนี้นะครับ ในส่วนของ section นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ Export ได้เลยเนาะ ก็กด leave ไปนะครับ แบบนี้เขาจะทำการดาวน์โหลดมาให้เห็นไหมครับ อีกอันนึงนะครับก็คือในส่วนของตัว all page นะครับ ผมก็จะทำเหมือนกันเนาะ ก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ export ไปนะครับ leave ไปนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองลบดูนะ delete นะครับ แล้วก็ delete นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ Elementor เราก็ไม่มี template แล้วเนาะ จากนั้นนะครับวิธีการที่จะ import นะครับ ในกรณีที่เป็น template ฟรีก็ได้ เอ้ย เป็น Elementor ฟรีนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเนาะ ก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ import template นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ template ของเราเนาะ อย่างเมื่อกี้ก็คือของผมก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดเนาะ เอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวนี้แล้วกันเนาะกด Open นะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ ชื่อก็จะมาเหมือนเดิมเลยนะครับ section เอาลอง import ดู เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น section จะสังเกตว่ามาอันเดียวเห็นไหมครับ ก็คือ section ข้างบนนะครับ แล้วก็ OKD อะไรพวกนี้อยู่หมดเลยนะครับ นี่โอเค อ่ะปิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลอง import อีกอันหนึ่งดูนะครับ ก็ไปที่ import นะครับ แล้วเราก็เลือกในส่วนของตัวไฟล์นะครับ ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดไปเนาะ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กด open เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็คือ all page นะ กด insert ดูนะครับ แล้วก็คอยแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีถ้าเพื่อนๆสังเกตตอนนี้ในเพจผมจะเอาวิดีโอมาลงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือในส่วนของตัว Elementor นะครับ Elementor การใช้งาน Elementor Pro นะครับ เอามาทำเป็น playlist ให้ดูนะครับ เพราะว่ามีบางท่านยังไม่ได้ใช้งานเนาะ ยังไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็หาไม่เจอ <laughs> ใน YouTube ก็หาไม่เจอนะครับ เออ แปลกดีนะครับ อ่ะ อ๋อ อันนี้เรา Import ทั้งเพจนะครับ ก็มาแล้วเนาะ นี่ ก็ตอนนี้ช่วงนี้ในเพจก็วิดีโออาจจะเยอะหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะรวมเป็น playlist นะครับ แล้วก็ทำเป็นหมวดหมู่ไว้นะครับ จะได้ตามหากันง่ายๆเนาะ เผื่อใครว่าอยากทำนะครับ แต่ว่า ยังไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็สามารถมาดูได้เนาะ โอเค อันนี้ในส่วนของตัว import นะครับ export นะครับ ตัว template เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ลองทำดูนะครับ ก็ใช้งานง่ายดีนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเพื่อนๆเราจะได้รู้ด้วยเนาะ ขอบคุณนะครับสำหรับคำถามนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับ ไม่ต้องออกไปเที่ยวเยอะเนาะ สวัสดีครับ